กราบสวัสดีครับผมนะ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้มาอยู่กับค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะครับผมนะ วันนี้ก็มาปั่นโรม่านะครับ แตกไม่แตกก็แจกนะครับนะ วันนี้จะมา 1.5 นะครับ100 bet นะครับ เอ้ย เข้าผิด เดี๋ยวเปลี่ยนอันเป็น1.5 ร้อยใช่ไหม100รอบนะครับ 1.5 ร้อยรอบนะครับผมนะ ลองทำ quest ดูนะครับ ถ้าแตกก็แจกครับ ไม่แตกก็แจกครับผมนะ ลองมาทำ quest ดูนะครับผมพอดีมีคนขอมานะฮะ ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับผมนะ โอเคครับ ไป โอเคได้โล่3อยู่นะฮะ โอ้โห หัว คน3ขวาน3สวยครับไป หายมาอีก สวยครับผม แน่เกือบเข้า free spin นะ นี่ 1.5 นะครับ 1.5 ร้อยรอบนะครับนะ โอ้มงกุฎเกือบ5แถว ซีดเลย หน้าซีดเลย ไม่5แถว5ช่อง ไปต่อยาวๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ 1.5 ร้อยรอบนะครับนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็จะไม่เสียใจนะครับนะ <laughs> ยาวๆครับแปะลู่3ช่องครับ หาย3ช่องครับ ช่วงนี้ก็หนาวแล้วนะฮะดูแลสุขภาพร่างกายให้ตัวเองด้วยนะครับผมนะ ทั้งคนทั้งตัวเองและคนข้างๆนะครับ มาแตกจุด 7.5 นะฮะโบนัสเกือบเข้านะครับโอเคได้โล่4ช่องนะครับ ได้เบ็ดคืน ไปยาวโอ้โหเต็มแถวคิดถูกคิดผิดมาทำคอนเทนต์นี้นี่คือแตกดีมากนะถือว่าแตกดีนะถ้าเผื่อขยับเบ็ดไปสัก 7 505สักรอบ2รอบเนี่ยอาจจะติดได้นะ ไปครับ โอเค โล่4ช่องได้เบ็ดคืนครับ หายมาอีก2แล้วฮะ ถ้าขยับเบ็ดนี่อาจจะเข้าก็ได้นะครับนะโอเคคูณ2เข้าไปแล้วนะเกือบ free spin นะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่83รอบนะครับ นะโอเคครับไปเรื่อยๆครับเรา จนกว่าจะครบ100รอบนะครับ มาทำคอนเทนต์นะฮะทำคอนเทนต์นะครับผมนะ ไปครับผมโอ้โบนัสเกือบลงนะ เสียดายครับ ไปครับผม โอ้โหโบนัสอีกแล้วเกือบลงนะครับ ถ้าลงมาผมก็น่าลาแหละครับผมนะ <laughs> ก็ 1.5 ร้อยรอบอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับผมนะ โอ้โหโบนัส มีโอกาสลงไหมเนี่ย ให้3ช่องครับผม โล่4ช่องครับขวาน มาไหม ขวานมานะครับผมเป็นขวาน4ช่องนะครับ เกือบเข้า free spin อีกแล้วนะครับผม ไปยาวๆครับขวาน4ช่องครับ ไปครับผม โอเค ไห4ช่อง มาองุ่น4ช่องครับสวย แตกไม่แตกก็แจกนะตอนนี้ทุนอยู่ที่เท่าไหร่ละ ทุนอยู่ที่เท่าไหร่80 90ไปครับผมโล่5ช่องนะครับโอเคคูณ2องุ่นมา โอ้ยมันเสกได้อะมันเสกได้อะ ไปครับผม ไปครับ โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ โอเคโล่4ช่องครับได้เบ็ดคืนครับสวย ให้ มาช่อง2บนนะครับ ไม่ใช่ช่องนั้น ค้างสงสัยแกนจะลง <laughs> คงจะลงนะครับ <laughs> โอเคครับไปโอเคโล่3ช่องมา ไปครับ ยาวๆครับกันครับไปให้3ช่องครับ โนสิงโต3ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่55รอบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมนะ จะครึ่งหนึ่งแล้วนะ ถามว่าทำได้อะไรเอาฮาครับผมเอาฮาคลิปนี้เอาฮาครับกะแจกฟรีเลยครับผมนะ ยับโบนัสไม่ลงเลยยังไงผมกะมาฟันเสือเล่นๆเลยเนี่ยอันเนี้ยคือถ้าเข้าก็ขอฟันเสือฟันเสือโชว์สักเงี้ย โอเคครับหาย4ช่องครับองุ่นต้องลงแล้วแหละ องุ่น เฮิบ มันเป็นไหวะ โอเคครับหาย3ช่องครับ หาย3ช่องอีกครับสวย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้วายสวยดีวายช่วยชีวิตมา บวกอีก 3.5 ให้อีกมาสวยครับผมมงลงดีนะแต่ไม่รู้จะลงให้ผมไหมนะ ก็นี่ก็เป็น 1.5 นะครับ 1.5 ไม่ auto นะครับ100 bet นะครับ100รอบ นะครับ bet 1.5 100รอบนะครับนะ ทุนตอนนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว60หรือเปล่าวะ ทุนอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ไม่เป็นไรปล่อยมันไปปล่อยมันไหลไป รู้ว่าแต่เงินยัง <laughs> เหลืออยู่ก็โอเคครับ <laughs> ยังคงไม่หมดดีก่อนนะเอ้ยก็ดีกว่าไม่หมดก่อนนะ อยากฟันเสือว่ะเสือโบนัสจะลงไหมเนี่ย ผมเริ่มแห้วแล้วแหละเริ่มแห้วแล้วแหละ ตอนนี้อยู่กี่รอบแล้วอีก30รอบนะครับนะ เหลืออีก30รอบนะครับ ไปครับไหลยาวๆไปไหลยาวๆไปปล่อยมันไหลไปครับโอเคเข้าสามเหลี่ยมคูณ2ครับ มงลงดีนะ มงดีนะ โอ้โหโอเคครับโล่3ช่องครับ โอเคครับโล่3ช่องครับหายออกมา1 2 3 4 5 W เปี้ยงสวยครับมาคูณ2โอเคครับขวานมาอีกนะฮะสวย5ช่องนะครับ เกือบเข้า free spin โอ้โหเต็มแถวอะฮะเต็มแถวอะฮะ มาครับหาย3สวยครับผม วายมาแล้ววายลงมาปุ๊บเข้าขวานครับขวาน4ช่องครับสวยบวกอีก2ฮะ เข้าอีกไหมเข้าอีกไหมเอาหุ่นเข้า free spin ไปแล้วนะครับผมนะเข้ามา free spin แล้วตอนนี้อยู่ที่4 spin เข้าไปครับอีกดอกนะครับเป็น ฟรี5 spin นะครับเข้าอีกแล้วครับเป็น10แล้วนะครับตอนนี้เป็น10แล้ว องุ่นลงมาเป็น20นะครับโอ้โห บอกแล้วนะครับว่าอะไรจะเกิดมันต้องเกิดนะครับ โอ้โหมันคูณ40ได้ไหมเนี่ยมันทะลุแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเกมมันทะลุแล้วนะเนี่ยมัน40ได้เลยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับนะอันนี้ก็ฟรี20 spin เลยนะครับนะ <laughs> ก็ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายครับ ไปครับผม20กับ20 free spin นะครับไปครับรอบแรก ไหมาสวย5ช่องครับ โลมาอีกครับสวยครับ4ช่องครับ เก็บยาวๆไปครับเก็บยาวๆไป สวยครับมาองุ่น3ครับ3ช่องมาอีกไหม ให้3ครับ องุ่นอีก4ครับผมโอ้โหบวกกันไปยาวๆครับผมนะ ถ้าสมมติได้ทัก150นี่โอ้ 2,000 แล้วนี่ <laughs> ยาวๆไปครับยาวๆไป บอกแล้วนะครับว่าอะไรจะเกิดมันต้องเกิดนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือ22รอบนะครับนะ กับอีก11 free spin นะครับ ขวานช่องแรกมาดิขวานช่องแรกมา หายลง สวยครับหาย5ช่องครับสวย โอเคครับ หาย3ช่องครับ มาครับองุ่น3ครับ ตอนนี้เหลือ2 free spin นะฮะ จะถึงคูณ20ไหมเนี่ย คูณ20ถึงนะฮะผมนะ คูณ10คือ15นะครับคูณ20ก็คือ30นะครับผมนะ ไปแล้วครับผม โอเคครับบวกไปที่ 30.5 นะฮะ โอ้ยังไม่ได้กำไรเลยโอเคอยู่ที่กลับมา80นะฮะผมโอเค เหลือ20 free spin แล้วนะครับผม โอเคครับหาย4ช่องครับ หาย4ช่องครับสวยครับ โบนัสเกือบลงว่ะ ไปครับหาย3ช่องครับผม เหลือ13 free spin แล้วนะครับผมนะ โบนัสคงไม่ลงนะครับ <laughs> ผมคิดว่าคงไม่ลงอ่ะได้เข้า20 free spin แล้วก็บุญแล้วอ่ะ ไปครับเหลือ8ครับโอเคยังบวกอยู่นะครับ โอเคครับมาหาย โมง3หายจะเข้าอีกไหมจะเข้าอีกไหมจะเข้าอีกไหม มาดิโอ้โห โอ้โห เข้าเต็มแถวนะครับ สามเหลี่ยมกับอีก2สวยดิ วิกวินไปดิบวกอีก15ฮะ กลับมา80เหมือนเดิมครับผม ไปครับโอเค มา ยาวๆเรา เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก6นะครับนะใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำช่องนะครับนะณตอนนี้ก็เข้าไปแล้วนะครับ5 free spin ครับอุ้ยเกือบมัน10 free spin โอเคครับไป5กับ5 free spin นะฮะนะคลิปนี้ก็แตกไม่แตกก็แจกนะครับนะ แตกไม่แตกก็แจกนะครับนะย้ำอีกทีนะฮะโอเคครับก่อน เมนแรกนะครับนะ2เมนหรือ2เมน2เมนแรกนะครับนะ2เมนแรกเมนแรกหรือ2เมนแรกวะ แป๊บผมดูคลิปเก่าก่อน เอากี่คนดีเอา2คนแล้วกันครับ2คนเมนแรกนะครับทิ้งเลขบัญชีหรือ wallet ไว้นะครับให้ลงคลิปไปก่อนนะครับผ่าน5นาทีนะครับมากติกาเราผ่าน5นาทีครับเหมือนว่าเราดูคลิปผมนะฮะ5นาทีนะครับนะเราทิ้งเลขได้เลยนะครับนะ โอเคไหมครับนะเข้าใจตรงกันนะครับ ผ่านดูคลิปนะครับทิ้งคลิปลง5นาทีนะครับนะแล้วค่อยมาเม้นนะครับทำกิจกรรมนะครับร่วมกิจกรรมกันนะครับผมนะ โอเคครับตอนนี้ก็เหลือ6นะครับผมนะ6 free spin ก่อนจะจากกันไปนะครับ โอเคครับมาหายสีไอโล่สีนะครับ 1.5 นะครับ100 รอบ ก็ขาดทุนนะครับผมขาดทุนไปเท่าไหร่นะครับ10 กว่านะครับ10 กว่าบาทโอเคไหมครับนะถามว่าเข้าดีไหม ก็ไม่รู้ครับก็ต้องไปลองทำดูนะครับผมนะ เหลือ3นะครับผมนะ โอเค ไปครับผมไปยาวๆครับ รอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้าย หมด ขึ้นมาเตือนแล้วว่าหมดโอเคครับผมนะก็เหลือทุนอยู่ที่84 บาทนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้แตกไม่แตกก็แตกเหมือนเดิมครับเน้นย้ำคำสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกราบสวัสดีครับผม